สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้ผมจะมาแจกเพชรให้คุณผู้ชม10รางวัล คุณฟังไม่ผิดหรอกครับว่าผมนั้นแจกให้10รางวัล เพียงแค่ให้คุณผู้ชมนั้นคอมเมนต์ UID ที่ใต้คลิปแล้วกดติดตาม ถ้าคนติดตามคลิปนี้นั้นถึง 1,000 คน ผมจะมาทำคลิปให้ดูให้เห็นสดๆไปเลยว่าผมนั้นแจกจริงๆ ช่องผมเป็นช่องจริงๆ เป็นตัวเป็นไม่ได้ล้อเล่น ให้ได้จริงๆ กล้าให้จริงๆ แจกจริงๆนะครับคนดู สวัสดีครับ ผมช่องกัปตันอ้นนะครับ วันนี้ผมจะมา แจกเพชร10รางวัล ฟังไม่ผิดครับ ผมแจกเพชร10รางวัลให้กับ คุณผู้ชมแค่มาคอมเมนต์ ที่ใต้คลิปของผม พร้อม UID นะครับ และเหตุผล ผมจะเลือกเหตุผลที่โดนใจผมมากที่สุด10คน แล้วแจกให้คนละ156เพชรครับ ถ้าคนติดตาม ผมครบ 1,000 คน คลิปนี้ผมถึงมาทำบอกว่าถ้า คนติดตามผมครบ 1,000 คน ผมจะแจก เพชร10รางวัล เพราะฉะนั้นให้ช่วยกัน กดแชร์และกดติดตามผมเอาไว้นะครับ จะได้ครบ 1,000 คนไวๆ และผมก็จะได้มาแจกอีก ผมจะแจกต่อไปอีกเรื่อยๆครับผม คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปแจกเอาไว้ คลิปนั้นผมทำไว้ ว่าแจก2รางวัล ที่ผมแจกแค่2รางวัลในคลิปนั้นเพราะว่า ผมต้องการแค่ยอดวิวครบ 1,000 วิว แต่มันยังไม่ถึงเลยเลยยังไม่ผ่านเงื่อนไข เพราะฉะนั้น ให้ไปคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ไม่เสียหายอะไรครับคลิปนั้นนะ ให้มาครบ 1,000 วิวเร็วๆ ผมจะได้แจกในคลิปนั้น แล้วผมก็ จะได้มาแจกคลิปนี้ต่อ ถ้าครบ 1,000 คน ผมขึ้นแท็บเอาไว้ด้าน บนฝั่งขวามือท่านผู้ชมครับ กดเข้าไปได้เลย ถ้า เข้าไปดู เอาละครับ คลิปนั้นเอาไว้ก่อน มาดูคลิปนี้กันดีกว่า ว่า ผมนั้นแจกจริงๆครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูว่าผมนั้น ให้10คนจริงๆ ที่ผมชอบเหตุผลนะ10คน ถ้าคนติดตามผมครบ 1,000 คน โอเคนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ออกไปเยอะๆ ให้คนมาติดตามผมครบ 1,000 คนผมจะได้มาแจกอีก คลิปต่อไปผมก็จะแจกอีก นะถ้าคลิปนี้ผ่าน โอเคนะครับ ขอบคุณ ทุกคนครับ ที่ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามผม สวัสดีครับ